JK แนะนำรถยนต์ให้ชมกันนะคะ คันนี้เป็น Honda City รถยนต์ปี 2000 ค่ะ เอกสารครบพร้อมโอนนะคะ ภาษีพรบไม่ขาดสภาพตามในรูปนี้นะคะ Honda City ปี 2000 สภาพสวยเดิมๆบางๆค่ะ เครื่องแห้งๆนะคะ เกียร์ออโต้ค่ะ รถยนต์คันนี้นะคะ ตัวถังนี่เดิมๆบางๆทั้งคันเลยนะคะ แอร์เย็นฉ่ำค่ะทุกท่าน ภายในสวยสะอาดใช้งานน้อยนะคะ ช่วงล่างดีค่ะแน่นๆ ขับขี่ได้สบายนะคะ เป็นรถไม่เคยติดแก๊สนะคะ สภาพค่อนข้างเดิมมากๆเลยทีเดียว หาใช้งานสภาพนี้นะคะ ไปดูตัวจริงกันก่อนค่ะทุกท่าน 59,000 บาทนะคะ คือราคาที่ผู้ขายได้แจ้งไว้นะคะ เม็ดอาร์คอยู่ครบนะคะ ดูรอยตะเข็บนะคะ ก็จะเดิมๆค่ะทุกท่าน กระจกขึ้นลงเป็นไฟฟ้านะคะ ท่านใดสนใจรถยนต์คันนี้นะคะ 59,000 บาท เอกสารชุดโอนมีครบ ภาษีพรบไม่ขาดนะคะ รวมถึงไม่ติดแก๊สด้วย สนใจติดต่อนัดหมายโทรคุยกับผู้ขายโดยตรงตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิป เพื่อประโยชน์ของท่านที่สนใจนะคะ แอดมินขอแนะนำให้นัดหมายกับผู้ขายล่วงหน้า และไปดูตัวจริงก่อนตัดสินใจค่ะ เพื่อประโยชน์ของท่านเองโดยแท้จริงนะคะ แอดมินก็เพียงแนะนำให้ชมกันเท่านั้น เราไม่ใช่ผู้ขายไม่ใช่นายหน้านะคะสำหรับวันนี้แอดมินต้องลาไปแล้วนะคะทุกท่าน สวัสดีค่ะ